PlayMaker วันนี้ขอเสนอ ห้า อันดับนักเตะที่คว้ารางวัลบัลลงดอร์ด้วยอายุที่มากที่สุด อันดับที่ ห้า ฟาบิโอ คันนาวาโล สุดยอดกองหลังชาวอิตาลี คือกองหลังคนล่าสุดที่คว้ารางวัลบัลลงดอร์ได้ โดยตัวของคันนาวาโลคว้ารางวัลบัลลงดอร์เมื่อสมัยที่ค้าแข้งอยู่กับเรอัลมาดริดเมื่อปี สองพันหก โดยในตอนนั้นมีอายุอยู่ที่ สามสิบสาม ปี สอง เดือนกับอีก สิบสี่ วัน อันดับที่ สี่ ลูก้าโมดริช กองกลางชาวโครเอเชียของเรอัลมาดริดคว้ารางวัลบัลลงดอร์ไปทั้งหมดหนึ่งครั้งด้วยกันตลอดอาชีพการค้าแข้งของเขา โดยในศึกฟุตบอลโลกปี สองพันสิบแปด ก็คืออีกหนึ่งแข้งตัวหลักหลังพาทีมโครเอเชียเกือบคว้าแชมป์โลกได้สำเร็จ และในปี สองพันสิบแปด ลูก้าโมดริชก็คว้ารางวัลบัลลงดอร์ได้อีกด้วยในสมัยที่ค้าแข้งอยู่กับเรอัลมาดริดด้วยวัย สามสิบสาม ปี สอง เดือนกับอีก ยี่สิบสี่ วัน อันดับที่ สาม อัลเฟโด ดิสเตฟาโน ตำนานนักเตะของราชันชุดขาวคว้ารางวัลบัลลงดอร์ในอาชีพการค้าแข้งของเขาไปทั้งหมด สอง ครั้งด้วยกัน โดยดิสเตฟาโนคว้ารางวัลบัลลงดอร์ได้ครั้งแรกเมื่อปี หนึ่งเก้าห้าเจ็ด ในสมัยที่ค้าแข้งกับเรอัลมาดริดซึ่งในตอนนั้นเขามีอายุอยู่ที่ สามสิบสาม ปี ห้า เดือนกับอีก สิบเอ็ด วัน อันดับที่ สอง เลฟยาชิน สำหรับเลฟยาชินคือผู้รักษาประตูเพียงคนเดียวที่คว้ารางวัลบัลลงดอร์ได้ โดยตำนานของดินาโมมอสโกคว้ารางวัลนี้ได้ครั้งแรกเมื่อปี หนึ่งเก้าหกสาม ซึ่งในตอนนั้นเลฟยาชินมีอายุอยู่ที่ สามสิบสี่ ปี หนึ่ง เดือนกับอีก ยี่สิบห้า วัน อันดับที่ หนึ่ง สแตนลีย์แมทธิว สำหรับสแตนลีย์แมทธิวคือตำนานนักเตะของสโมสรสโต๊กซิตี้และสโมสรแบล็กพูล โดยสแตนลีย์แมทธิวคว้ารางวัลบัลลงดอร์ได้เมื่อปี หนึ่งเก้าห้าหก ในสมัยที่ค้าแข้งอยู่กับแบล็กพูลซึ่งตัวของเขาเป็นนักเตะที่คว้ารางวัลบัลลงดอร์ได้เป็นคนแรกอีกด้วย โดยในตอนนั้นมีอายุอยู่ที่ สี่สิบเอ็ด ปี สิบ เดือนกับอีก สิบเจ็ด วัน และสแตนลีย์แมทธิวก็คือนักเตะที่คว้ารางวัลบัลลงดอร์ด้วยอายุที่มากที่สุด และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง PLAYMAKER นะครับ